สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ นายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้บันทึกคลิปพูดถึงเรื่อง Work from Home ของกระทรวงศึกษาธิการในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ให้มาปฏิบัติงานที่สำนักงาน 100% ตามปกติ และการสำรวจความประสงค์ในการฉีดวัคซีนของนักเรียนอายุ 5-12 ปีของกระทรวงศึกษาธิการ โดยตั้งเป้า 3.5 ล้านคนค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆข้าราชการ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านครับผมสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ อยากจะมานำเรียนข้อมูลบางเรื่องให้ท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้วันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของ ตามประกาศ กระทรวงศึกษาธิการเรื่องการ work from home นะครับ เมื่อเช้ามีการพูดคุยกันในการประชุมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้หารือกับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่าน เลขาธิการกพฐ.นะครับถึงเรื่องของการ work from home ต่อหรือไม่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ เราคุยกันในแง่ของสถานศึกษาควรจะได้รับการเปิดเรียนไปด้วยพร้อมกันนะครับสุดท้ายเราเห็นว่าปัจจุบันทางกระทรวงสาธารณสุขสามารถจะ ควบคุมกำกับสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ตามแผนงาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความเห็นในผู้บริหารร่วมกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปคือพรุ่งนี้นะครับเราก็จะถือว่าเป็นการปฏิบัติงานตามปกตินะครับเพราะฉะนั้น เราก็เน้นในเรื่องของสถานศึกษาสามารถเปิดได้ตามปกตินะครับโดยมีเงื่อนไขเดียวใช่ไหมครับของ กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการคือคุณครูจะต้อง ฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม 85% ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้า เปิดเรียนแล้วนะครับก็ต้องตรวจผ่านไทยซอฟโควิด plus ของ กรมอนามัยนะครับใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือวัดอุณหภูมิการใช้ภาชนะของตนเองนะครับการตรวจไทยเซฟไทยเนี่ยทุกวันเป็นรายบุคคลยังต้องทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านคณาจารย์ท่านผู้อำนวยการเขตท่านผอ.วิทยาลัยรวมทั้ง ศึกษาธิการจังหวัดนะครับได้ร่วมกัน ดำเนินการตามแผนงานโดยเคร่งครัดนะครับเรื่องที่2ครับในช่วงนี้เรากำลัง เรียกว่าสำรวจข้อมูลน้องๆเด็กอายุ 5 ถึงไม่เกิน 12 ปีไม่เกิน 12 ปีนะครับว่ามีท่านผู้ปกครองอยากจะให้ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด หรือไม่นะครับเป็นยี่ห้อไฟเซอร์อันนี้เป็นวัคซีนสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยครับไฟเซอร์ฝาสีส้ม ตอนนี้ข้อมูลที่ได้รับมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 27 มกราคมนะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าวัคซีนจะเข้ามาประมาณสัปดาห์ละ 300,000 โดสนะครับ 300,000 300,000 เราคาดว่าน้องๆคงจะลงทะเบียน แจ้งความประสงค์ เข้ารับวัคซีนเนี่ยประมาณสัก 3,500,000 คน เป็นอย่างน้อยนะครับจาก 5 ล้านคนเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับในการฉีดเข็ม 1 ไปเข็ม 2 นะครับเขาประมาณได้ว่าประมาณ 8-10 สัปดาห์นะครับของกระทรวงสาธารณสุขคือเว้นระยะห่างเข็ม 1 ถึงเข็ม 2 เพื่อให้ได้ คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับในการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นสรุป 2 เรื่องนะครับ 1 ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เราก็จะมาปฏิบัติราชการตามปกติกันนะครับทั้งในสำนักงานและในสถานศึกษาเรื่องที่ 2 เรากำลัง จัดการสำรวจข้อมูลนะครับซึ่งจริงก็สำรวจเสร็จมาแล้ว 40 กว่าจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราคงจะได้ข้อมูลในภาพรวมทั้งหมดของประเทศนะครับว่าน้องๆที่ท่านผู้ปกครองอยากให้ฉีดวัคซีนไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็พรุ่งนี้ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เจอกันที่ทำงานนะครับขอบคุณครับ